รับทราบรับทราบ มาปิดเครื่องอื่นให้หมดเลย
ก็นี้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูครับ แหลมพรหมเทพ วันนี้พิเศษครับผมเอารถขึ้นมาได้ครับ ปกตินี่คือรถขึ้นมาไม่ได้ครับ
ให้ดูหน้าพี่เขาคนที่เส้นใหญ่ไหม
นี่ครับพี่เส้นใหญ่ครับพี่ดาว
เขาพา
นี่ครับ
นี่ถ่ายหลังนี่ถ่ายหลัง
ก็จะมี คนมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ นี่แหลมพรหมเทพครับที่ภูเก็ตครับ
น้องดาวกำลังลงครับ
ก็ริมทะเลชิวๆครับ ตอนนี้ช่วงเย็นครับประมาณ 5 โมง แสงดีครับ พี่ตำรวจที่คอยนำทางครับ
ดังเลยดัง ราชภัฏ เดี๋ยวพี่ตามไปมาเลยมาเลยราชภัฏ
พอน้องราชภัฏเหรอ กลางที่ตัวพอไหม
BankLT ครับ สวัสดีครับ แหลมพรหมเทพภูเก็ต
ทั้งหมดราชภัฏกี่คนนะครับ